สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ป้ายาจะพาไปหาเก็บ ลูก ผีป่วนอีกแล้วเพราะว่าไปเห็นแล้วเนาะ นู่นแหละ เดี๋ยวจะขำไปนู่นแหละไปเห็นมันสุกอีกแล้วจ้า คนชอบกินนะเนาะก็กินได้เรื่อยๆแล้วมันแซ่บด้วยเนาะใครไม่เคยลองลองเด้อ อุ้ยทุกคน ก่อนจะไปเก็บไอ้ผีป่วนนี่มาดูนี่มาดูตัวนี่ ตัวอะไรนี่ ใครรู้จักเบิ่ง มาดูใกล้ๆเด้อเดี๋ยวป้ายาจะเอาให้ดู เนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวเด้อ ตัวจะมองไม่เห็นกันเห็นไหมนี่ เห็นไหมตากล้องซูมเด้อ อันเนี้ยแถวบ้านพี่น้องเรียกตัวอะไร แถวบ้านป้ายาเรียกหาน ตัวหานเนาะพิษเขาคล้ายๆแมงป่องแมงงอด แมงงอดต่อยอะนะแต่อันนี้เขาจะมันจะล้นเอาแบบคือเราไปซูนมันนะ มันก็จะ เป็นแบบ อาการมันจะปวดๆเหมือนก็ แมงงอด เนี่ยตัวเขาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะ ดูเหมือนไม่มีพิษสงนะ แต่ว่าถ้าว่าเฮาใส่ เกงขาสั้นไปละมันเนี่ยมันจะ ลน <laughs> ป้ายาเรียกลนมันลนเอา โดนตัวมันไม่ได้เนาะจ้ะสรุปคือโดนตัวมันไม่ได้แต่เขาจะชอบอยู่แบบว่าใต้ใบอะใต้ใบเป็นพวกใบสะแก ใบ บักโกอันนี้ใบอะไรนี่ตาบ้านตาเรียกอะไร ใบอะไรหัวแมงวันอันนี้ป้ายาเรียกหัวแมงวันเนาะไอ้ต้นที่ป้ายาถ่ายให้ดูเนี่ยต้นเขาจะเป็นแบบนี้ รอยกัดกินน่ะ นั่นแหละตัวเขาจะอยู่ใต้ใบเนาะมันจะมองไม่เห็นใบแต่ว่าส่วนคนส่วนมากอะจะเดินไป เตะไปหะไปซูนก็ไอ้ต้นไม้ เขาก็จะลนนี่มันจะเป็นแบบว่าบวมๆพิษของเขาก็จะเหมือนแมงป่องแมงงอดแมงเงานั่นแหละ ปวดคือการถ้าคนแพ้ก็คือวิ่งเข้าขี้แห่ไอ้ยัง ปวดเลยเด้อจ้ะ เข้าขี้แห่เข้ารักแร้ <laughs> โอ้ยเนาะ ไป เฮาไปเก็บบัก นมงัว กินกันดีกว่า หาแต่แนวกินเอง ผลไม้ป่า ช่วงนี้ถ้าเจอแล้วต้องรีบกินเพราะว่าปีหนึ่งเขาจะมีครั้งเดียวเนาะ ทำตรงไหนเนาะบัดนี้ตา ปีหนึ่งออกลูกครั้งเดียวเด้อจ้ะสำหรับนมงัวหรือบักผีป่วนนั่นแหละ เดี๋ยววันหลังป้ายาจะพาไปกินนมแมว อะไรอีกเนาะป้ายานี่นมแมวอีกเนี่ย ตอนนี้เฮาไปกิน บักผีป่วนก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเขาหมดฤดูกาลเขาก็จะไม่มีให้กินแล้ว หากินยากหนึ่งปีมีครั้ง ถ้าใครเจอก็ รีบเก็บกินเลยเด้อถ้าหมด เจอแล้วอย่าเสียงดังเด้อไกลถนนด้วยเดี๋ยวคนที่รู้ว่ามันมีตรงนี้เดี๋ยวรอบหลังมาเขาสิบ่ทันเขา เนี่ยใบอันเนี้ยไอตัวเมื่อกี้ไอตัวหาเนี่ยมันชอบอยู่น้ำใบอันนี้ด้วยเด้อพี่น้องถ้าเข้าป่า ระมัดระวังถ้าเขาใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ไม่เป็นไร เจอแล้วนมงัวมา โอ้ยลมตะคุบ แน่นอน โอ้ดูพวงนี่แม่ทุกคนดู พวงนี่ โอ้พวงบักเอบักอับเลยอะ ดู มีแตนไหม <laughs> พวงนี่ไหมอัศจรรย์กันเว้ยคุณนะ เดี๋ยว เห็นยังไงเนาะอ้าวเห็นไหม โอ้โห กดยัง ดูเด้อทุกคน พวงนี่ไม่ใช่น้อยๆเด้พวงบักใหญ่เลยเด้เดี๋ยวป้ายาจะเด็ดออกมาให้ดูเด้อ เด้อ เดี๋ยวมุดเข้าไปก่อนปุ๊บ น่า พวงเขาน่ะไม่ใช่น้อยนะเจ้า หลุดมือซะเนาะ นี่ สวยงาม สวยงาม บังหน้าคนมิดเลยเห็นไหมพวงนี้พวงบักใหญ่เลย ได้อีกแล้วจ้า บักนมงัวหรือบักผีผ่วนเฮาเนาะ หนึ่งปีมีครั้ง ถ้าเจอแล้วทุกคน รีบเลยนะ หมดแล้วหมดเลยเด้อจ้า บ่มีอีกเด้ โปรมีเทื่อเดียว เก็บตรงไหนกินตรงนั้นจ้า ไม่ต้องเลือกสถานที่ไม่ต้องรอให้ถึงบ้าน นี่ ลอกออก ลอกออกจ้ะใครชอบกินเปลือกก็กินได้เลยใครไม่ชอบกินเปลือกก็เอาเปลือกออก รอบนี้ป้ายาเอาเป็นแบบว่า แจ่วแห้งเด้อจ้ะ โอ้น้ำจิ้มไม่ใช่แจ่วนี่น้ำพริก แห้งๆรอบที่แล้วกินไอ้ไข่น้ำจิ้มบะข้อเนาะ อุ้ย ตัวเข้าไปจ้ะ รอบนี้เขาสุกหลาย ไม่ค่อยเปรี้ยว แซ่บๆ ตากล้องไม่กินตากล้องกินไม่เป็น ตากล้องบอกว่าจักลูกยัง เขาก็รู้นั่นแหละแต่เขาไม่กินนะ เซ็ตปลายาแล้ว ร้านสองน้อยก็ไม่กิน สองน้อยนี่กินไม่เป็นเลย หวานหมูเฮาแล้วเนาะใครกินไม่เป็น ของถือกินไม่เป็นกัน เนื้อเน้นๆเลยอ่ะ มีแต่เนื้อ แซ่บแซ่บแซ่บ น้ำจิ้มเฮามีน้ำปลา โอ้ย ไม่มีน้ำปลา น้ำจิ้มเฮามีเกลือ น้ำจิ้มแห้งเนาะ เกลือ ผงนัว ผงชูรสนั่นแหละ น้ำตาล พริกนิดหน่อย พริกถ้าเผ็ดไม่ต้องใส่หลาย ฉ่ำๆจ้ะ แซ่บ น้ำลายไหลไหม ตากล้อง โอ้โห ดูนะ กินไปสามสี่ลูกแล้วพวงนี้อร่อย สำหรับคลิปนี้ป้ายาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้ายาด้วยเด้อจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อีกสักคำ มา เอา ทุกคน แซ่บ สุดยอด สุดยอด